หนึ่งดวง เออ
เย้ได้แล้ว
สวัสดีครับพบกับพี่เจพี่หยงนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่สวนป่าวิภาวดีพอดีมีน้อง FC เขาบอกมาบอกว่าให้พี่เจพามาเล่นหน่อยลูกโป่งนี่มันหนามาก นะเดี๋ยวลองดูว่ามันหนาจริงหรือเปล่า
ปาไม่ยอมแตก
นะครับโอเคแต่วันนี้พี่เจไม่ได้เล่นนะพี่เจมีลูกศิษย์ generation 2นะ ให้เขามาปาเล่นนะครับจะใช้ท่าปาบังคับแตกวันนี้สอนเขาไปใช้เวลาสอน5นาที
อ่า
ให้น้องๆเขาซ้อม5นาทีเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไงอ้าวแนะนำตัวหน่อย
ไปดูก่อน
อาเมง
สวัสดีค่ะผมชื่อดีมครับ
ชื่อดีมนะอ้าว
สวัสดีค่ะชื่ออ้อนค่ะ
ชื่อน้องอ้อนนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันแล้วไปดูว่า ลูกศิษย์ของพี่เจ
จะได้เรื่องไหม
<laughs> ได้เรื่องหรือได้เละโอเคเอาไปดู
ไปดูเลยจ้า
ร้านแรกปลาโป่งนะครับ อันนี้ยิงปืนนะครับ ยิงใส่ตุ๊กตานะครับ อันนี้จับฉลากนะครับ12เบอร์40 18เบอร์50บาท ร้านปลาโป่งนะครับ1ดอก20 3ดอก50อันนี้หนังติ๊กยิงซองบุหรี่นะครับ ด้านหน้าร้านปลาเลขนะครับ ปลาเลข1ถึงเลข9ได้ตุ๊กตา1ตัวนะครับ ถ้าปลาได้ดาวได้ตุ๊กตา2ตัวโอเคแต่ถ้าปลาศูนย์อดนะจ๊ะร้านปลาฟองน้ำ Angry Bird นะครับมีด้วยอันนี้ล้วงลูกโป่งนะครับพาโชคเลย2ลูก20 5ลูก40ยิงปืนนะครับยิงปืน มีร้านปลาปักโฟมด้วยนะครับ1ดอก20 3ดอก50ยิงปืนบีบีกันนะครับอันนี้เป็นปลาจานนะครับให้หมีตกลงมาได้เลย ร้านตะไคร่หันษานะครับ ร้านปลาไม่ปักโฟมนะครับ ร้านจับฉลากนะครับ อันนี้เหมือนปลาเลขนะครับ
ไปหน่อย
โอ้ยได้มาด้วย
ได้ออกซ้อนกันสองตัวถังก็เนี่ย
เอาเหรอออก2ตัวเลยเหรอพี่
ครับผมเขาได้คู่กันกับเขาเนี่ย
โอ้แจ๋วเลย <laughs> ได้ไปจริงนะไม่ใช่หน้ามานะครับโอ้โหยินดีด้วย ร้านลูกแก้วพาโชคนะครับลูกละ20 3ลูก50มีร้านยิงปืนอีกร้านนะครับร้านปลาจานสติ๊ก ยิงปืนบีบีกันนะครับโยนฟองน้ำให้หล่นนะครับโดยกระป๋องไม่หล่นเนาะได้ตุ๊กตาเลยอันนี้ร้านปลาแก้วนะครับปลาแก้ว
มาอีกแล้ว
สวัสดีครับเล่นได้ไหม
ครับผม
เล่นได้ไหม
ครับ
เล่นได้ไหม
โอ้โหเล่นได้แล้วครับไม่ดีกว่ามั้งครับ
<laughs> ให้อุดหนุนหน่อยดิ
ครับ
ให้อุดหนุนหน่อย
ให้ลองเฉยๆได้อยู่
เหรอลองเฉยๆเหรอ
ครับผมลองเฉยๆ
โอเค
ครับ
เจ๊พาเจ๊เอาใหม่เลย เจ๊ถือแบบนี้เจ๊ถือแบบนี้ เจ๊ถือแบบนี้
ครับผม
นั่นไง
เฮ้ยเรื่องตัว
หนึ่งตัว
เรื่องเลยเรื่องเลยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
โอเคไปแล้ว
ตอนนี้ไง
เดี๋ยว
ถือไม้สะบัดตูด สะบัดตูดลูกดอกแบบนี้ โอ้ย ที่ถือผู้ชาย
โอเค ร้านปลาไม่ปักโฟมนะครับโอ้ตุ๊กตาเหลือน้อยละไปเยอะละ
จะร้องไห้
<laughs> เล่นได้ไหม
อ่า
โอ้ยพี่ดังแล้วนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
แหมช่วยอย่าเลย อันนี้ล้วงลูกโป่งนะครับแล้วก็ร้านสุดท้ายปลาโป่งครับผม
เบาเสียงหน่อยลูก
ร้านนี้ 1 ดอก 20นะครับ3 ดอก 50ปลาดอกหนึ่งได้เลย
รอนะรอลูกค้าหยิบบัตรอยู่นะ
อันนี้ดอกหนึ่งจะได้แบบนี้นะครับ
พอได้ละค่ะดอกละตัวเอาไปตั้งลูก
ได้ค่ะไปกันเปิดสนามกันค่ะเบอร์ 22 22นะคะคนแรก
อันนี้ถ้า2 ดอกจะได้ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะ 3 ดอกนะครับ3
ไป
ดอก เส้นในนี่ของเด็กกับเด็ก
เบอร์ 13
ดอกเดียวเลือกได้จ้ะ
ผู้หญิงนะครับส่วนเส้นนอกนี่ของผู้ใหญ่นะครับผู้ชายนะ
เบอร์ 20
ในที่นี้เดี๋ยวให้น้องดีมกับน้องอ้อนเล่นนะครับก็เป็นเด็กก็อยู่เส้นในเนาะ ลูกดอกจะเป็นตูดดอกเด้งนะ
บล็อกออกอะไรมีให้เลือกค่ะเลือกได้
แต่อันนี้
เป็นหมีปลารถปีกไดโนเลือก
พี่เจเลือกให้เด็กๆปานะครับก็จะเป็นหัวยาวๆหัวเข็มยาวๆนะจะปาง่ายกว่าเดี๋ยวไปลองดูครับเดี๋ยวให้ปาคนละ3
ได้เลย
อันเอ้าดีมกับอ้อนใครปาก่อน
อยู่ตรงนี้นะ
เอาให้ดีมนะ น้องดีมอายุ 12นะ
อยู่ตรงนี้เดม เออ
เอามาดีม
พร้อมเล่น
พร้อมแล้วลุย ถ้าปาบังคับแตกนะครับ
เบอร์แรกค่ะไปเปิดสนามกันเลยนะคะเบอร์17เบอร์แรก
1 ดวง
เบอร์ 17 เบอร์แรกจ้ะวาง
บนหลังได้เลยจ้ะบนล่างได้หมดบนล่างได้หมด
ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยเด้ง
อยู่จ้ะ
เอาอีกอันนึงใจเย็นๆใจเย็นๆ
17เบอร์แรกนะคะไปกันต่อเนาะหมายเลข18
ดอกละตัวตัวละดอก
เออ ไม่ไหวเลย
อันนี้นับรวมกันนะ
เบอร์17เบอร์
นับรวม
ไม่ไหว
18 จ้ะ
กันนะ
ไม่ไหว
วางลงไปแล้วไปต่อนะคะ
เอาแอนใจเย็นๆใจเย็นๆ
ดอกละตัวจ้ะดอกละตัว
จับล้วงขึ้นมาค่ะให้หมายเลข 15จ้ะ
เออ
ดอกเดียว20 3 ดอก50ดอกละตัวจ้า
เบอร์15 จ้ะมานั่งรอเลย
เออ
15วางลงไป
เหลวเลย
แตกหนึ่งดอกก็เป็นรางวัลนะคะดอกละตัวพอละปลาจับปลาอย่างนั้น
และเบอร์ 15 วางแล้วใส่แล้วนะคะ
เออ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเข้ามา
กำ
ดอกละตัวค่ะ
15จ้ะวางลงไป
สองแล้วค่ะสอง
เออ
ทีลูกนี้หลักเดียวจ้ะ
แล้วค่ะ หมดยางหมดยางสองได้ตัวนี้หนึ่งตัวค่ะ
2 ตัว
เบอร์ 9 หมายเลข 9จ้ะเอาไหมคะเบอร์6เอาไหมจ๊ะ
เอาเลือกเลือกเลือก
เบอร์6วางลงไปแล้วเห็นหน้า
ได้แล้ว
เบอร์ 14อะไรคะอันนี้คืออะไร
มาเดี๋ยวพี่เจปาดูนะครับ
อันนี้คือ100
พร้อมยัง
3 ใบ 50 10 ใบ 100
เออ โอเค
3 ใบ 50 10 ใบ 100
หนึ่ง
หยิบบัตรได้เลยค่ะ
สอง สามเยได้แล้วค่ะ
หยิบบัตรด้วยกันเองนะจ๊ะหยิบบัตรด้วยกันเองค่ะโชว์กดดันหรอคะ ขยายอีกแล้ว
บ๊ายบาย
เย้ โอเคก็ได้มาเรียบร้อยนะครับฝีมือน้องอ้อนน้องดรีมคนละ1ดอกและพี่เจปาให้อีก1ตัวนะครับอันนี้เป็นผลพวงจากการฝึกน้อยนะครับอันนี้ก็ฝึกน้อง2คนเนี่ย5 นาทีแล้วก็มาลองปาเลยก็ปรากฏว่าก็แตกอยู่ใช้ได้แต่ว่าต้องไปฝึกอีกหน่อยนะครับ พี่เจมาเจอร้านปลาปักโฟมนะครับ1ดอก20 3ดอก50นะอ้าวเดี๋ยวเราอุดหนุนเราหน่อย โอ้ย โอ้ย
อันนี้ยืนชิดได้เลยนะ
โอ้โหง่ายเลย
เออ
ง่ายเลยเอ้าลองดู ใกล้ๆใกล้ๆ
เออ
ปักเลยได้ไหม
จิ้มเลย หนึ่งดอกหนึ่งตัว สอง
เอาพี่หยงไปเลือก ก็ร้านปลาปากโฟมเมื่อกี้นะครับพี่เจเลือกดอกเข็มยาวๆนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆมันก็เลยง่ายมากๆเดี๋ยวให้น้องดีมน้องอ้อนแก้มือใหม่นะครับเดี๋ยวซื้อ3ดอก50 บาท โอเคคนละดอกเอาไป เอาน้องอ้อนก่อน ชิดๆใกล้ๆเลย
เอาตัวไหนดีเลือกให้ดีเลย
เอาเลย นั่นแหละ เฮ้ย อ่อนซ้อมจริงๆเอาเมง
เอาไหนดี
ขออีก ขออีก
เดี๋ยวป้าเอาไปวางไว้
หนึ่งตัว
นี่เพิ่งลงจากเครื่องแล้วอันเนี้ย
ไหนไหนดูหน่อย โอ้ไดโนเสาร์คอยาวโอเคเยี่ยมโอเคสำหรับวันนี้พี่เจพี่หยงไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ตาเจพาเล่น